อดีตเป็นใครมาจากไหนคะ อาชีพด้วย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อภัทรพร พลมานะคะ ก็ชื่อเล่นชื่อวิค่ะ
ค่ะ น้องวิ
ก็ก่อนก่อนหน้านี้ก็คือทำเอ่อสินเชื่อบ้านนะคะ อยู่ไทยพาณิชย์แล้วก็
ไทยพาณิชย์
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นก็มาเปิดร้านก๋วยจั๊บค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
เข้าสู่อาชีพนี้
ก๋วยจั๊บเป็นเจ้าของร้านก๋วยจั๊บยอดขายประมาณกี่ร้อยชามคะต่อวัน
ใช่ค่ะ เออเกือบสองร้อยชามค่ะ
เกือบสองร้อยชามนี่ไม่ธรรมดานะคะ แล้วยังไงผันตัวมาเป็นที่ปรึกษาทางการเงินได้คะ ใครชวนมา
อ๋อ มีเพื่อนที่ดีที่สุด
ค่ะ
เขาชวนมาค่ะ
ค่ะเออเขาชวนมาว่ายังไงคะเขาเขาไปชวนเรามาด้วยแบบยังไงเราถึงได้ตัดสินใจคะ
ก็ว่าพอดีเอ่อวีก็ได้ติดตาม Facebook เขาอะค่ะ แล้วเขาก็เห็นเขาอยู่
ค่ะ
เอ เอ แล้วก็ประสบความสำเร็จทีนี้เขาก็
อืม อืม
ชวนก่อนว่าเอ้ยแบบวิอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็อยากให้ลองมาทำอาชีพนี้ดู
ค่ะ อืม ก็เลยมา
ใช่ค่ะ
อืม ใจง่ายเนอะหน่วยนี้เนาะ
ใจง่าย
เออนะคะ โอเคค่ะ แล้วทำไมถึงเลือกถ้วยใบนี้มาคะ
เลือกถ้วยใบนี้มาเพราะว่าคือถ้วยใบเนี้ยเออมันเป็นถ้วยที่เรารู้สึกว่าไม่ได้ต้องได้ มันเป็นคำนี้ที่แบบว่ารู้สึกว่า
อืม เพราะเพราะ
คือคือจริงๆแล้วมันเหลืออีกแค่เดือนเดียวแล้วคือยอดเราขาดประมาณหนึ่งแสนแล้วเรารู้สึกแล้วเราแบบเหมือนหัวหน้ามาบอกว่าเฮ้ยแบบไม่อยากได้หรออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คือแบบลองทำสิไม่ได้ต้องได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม จ้ะ อืม
แล้วเดือนนั้นทั้งเดือนก็เก็บมาทั้งหมดแสนลายอะค่ะแสนกว่าบาท
อ่า
ค่ะ
ก็เป็นถ้วยที่แบบรู้สึกตัวเองกัดไม่ปล่อย
วิ่งแบบ ใช่ค่ะใช่รู้สึกว่าไม่ได้ต้องได้คือจะทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
อืม อืม อืม
คือมันเป็นถ้วยใบแรกที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำกับมันเต็มที่จริงๆอะค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะโอเคค่ะ
พี่ต๋องอยากทราบอะไรไหมคะ สาวสวยคนนี้อยากทราบอะไรชัดเจน โอเค ปรบมือให้น้องวิค่ะ